โอเค อันนี้คือหลังรับบริการเสริมหน้าผากนะครับ และเสริมขมับเสร็จทันทีนะครับ ก็ จะเห็นว่าหน้าผากหวานละมุนนะครับ โค้ง ได้รูปเลยครับ ก็ดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้คือคุณหมอเย็บแผลเทคนิคทางคลินิกเราจะเย็บด้วยแม็กนะครับ แล้วก็จะมีไหมเย็บล็อกให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการเคลื่อนของตัวซิลิโคนหน้าผากนะครับ ก็ส่วนขมับเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการวัดตำแหน่งในการวางซิลิโคนนะครับ จะอยู่โซนนี้อ่าแล้วก็ที่เห็นเป็นเงาๆนี่คือเป็นตำแหน่งที่เราเปิดแผลแล้วก็ปิดเย็บแม็กนะครับบริเวณขมับทั้งซ้ายขวานะครับ ก็เดี๋ยวหลังทำเราก็จะมีการรัดหน้าผากแล้วก็แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวหลังจากที่ เสริมหน้าผากและเสริมขมับไปนะครับ ช่วงเจ็ดวันแรกก็ไม่อยากให้ ถอดผ้าเลยนะครับ อยากให้รัดหน้าผากไว้อาจจะถามความรู้สึกนิดนึงครับน้องกิฟต์ คุณหมอเป็นไงบ้างครับ ระหว่างทำทำเร็วไหม
ทำเร็วค่ะ
ทำเร็วเนาะก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วก็คุณหมอทำทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ทำต่อเนื่องเลยนะครับทำหน้าผากเสร็จก็ต่อด้วยขมับเลย โอเค แล้ว รู้สึกไงบ้างครับระหว่างทำอารมณ์เป็นไง
ก็เสียวๆนิดนึงค่ะ
เสียนิดนึงเนาะคุณหมอฉีดยาชาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะช่วย ลดอาการเกร็งได้นิดหน่อยนะครับ แล้วเห็นหน้าผากตัวเองหลังทำแล้วเป็นไงบ้าง
ชอบค่ะละมุนดี
ละมุนเนาะของเดิมมันมีความไม่เรียบ ตอนนี้คือค่อนข้างจะเป็นในลักษณะผิวของตัวซิลิโคนเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะดูเต็มและดูกว้างขึ้นจากเดิม หน้าผากเดิมจะค่อนข้างแคบเนาะ พอเราใส่ซิลิโคนไปปุ๊บมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้ว มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังแบบมองหาที่เสริมหน้าผากและเสริมขมับ
ก็ลองให้มาดูที่ Banana ค่ะคลินิกค่ะ
อืม ก็ลองส่งรูปมาปรึกษาได้เนาะเพราะจริงอยู่อยู่เดินทางมาจากไหนนะครับ
ปาจีนค่ะ
ปาจีนเนาะปาจีนเดินทางมาปรึกษาเดี๋ยวกลับไปไปเสริมมาเอ่อกว่าจะได้เสริมอีกก็ส่งรูปมาปรึกษาทีเดียวนะครับแล้วพอเราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจมารับบริการเนาะก็ก่อนทำคุณหมอให้คำแนะนำก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะให้คำแนะนำดีค่ะ
อ่า อ่าเราก็เลยได้ข้อมูลที่มั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจทำได้เลยนะครับ อันนี้คุณหมอเอ่อเราเสริมหน้าผากแบบหล่อมันจะเป็นเฉพาะตัวนะครับ ความนูนก็ได้ตามความต้องการเลยนะครับ แล้วก็ขมับก็จะเป็นไซส์อะไรเอ่ย
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M เนาะก็จะเหมาะกับสาวเอเชียครับ ก็จะดูเป็นธรรมชาติหลังจากที่มันแห้งแล้วมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ทางเราก็จะนัด ถอดแม็กสิบสี่วันนะครับ แล้วก็ จะนัด follow สองเดือนนะครับ ดังนั้น มีปัญหาอะไรก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้อีกรอบหนึ่ง ทางคลินิกเรารับประกันให้หกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกหรือเปล่า ถ้าเกิดทำไปแล้วทางคลินิกเราก็จะดูแลให้ฟรีเลยนะครับ ราคาที่ทำวันนี้ก็คือราคาสวยจบ โอเค งั้นไงฝากไลค์ฝากแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเคสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ